เป็นขนุน ขนุนดิบเหรอ เอาน้ำพริกหนุ่มน้ำพริกหนุ่มนี่มันมีแคบหมูด้วยใช่ไหม หมายถึงว่ามันมีให้อยู่แล้วหรือเราต้องซื้อเพิ่ม อ๋ออยู่ในชุดโอเค ตำขนุนรสชาติเป็นไงไม่รู้ ชิมได้ไหม ลองชิมดูดิ
ดูหน้า
เธอลองชิมดิเป็นไงตำขนุน
เครื่อง เครื่องเยอะดีนะอืม
นี่มันเป็นอาหารเหนือไงเดี๋ยวเธอลองชิมดิเดี๋ยวฉันลองดู
เหรอ ไม่เอากินแล้ว
อืม
อะไรอ่ะ
ตำขนุน
ขนุน
อืม เป็นไง
ขนุนสดอ่ะเหรอ
ขนุนนะรู้จักขนุนไหมขนุนอ่อนเขาเอาขนุนอ่อนมา เป็นไง แปลกๆครับ ชอบป่ะ
อืม
นี่ก็มีข้าวซอยด้วย
นี่โอซังกลับบ้านเหรอ
อืมเอาแค่น้ำพริกหนุ่มอยากกิน